สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้คุยก่อนเกมครับ เราจะมาดูที่โปรแกรมของ เอฟ เอ ครับรอบก่อนรองชนะเลิศครับ ทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ จะบุกไปที่เซนต์แมรี่นะครับ ไปเจอกับทาง นักบุญเซาแธมป์ตันนะครับ ซึ่ง เอฟ เอ ครับรอบนี้ครับก็ยังมีทีมอย่างลิเวอร์พูลเชลซีนะครับที่จะลงเล่นด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเชลซีนะครับก็บุกไปเอาชนะทางมิดเดิลสโบรสองประตูต่อศูนย์ครับก็เข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปเป็นทีมแรกแล้วครับสำหรับสิงโตนครามเชลซีนะครับ ซึ่งในค่ำคืนนี้ครับก็จะมีอีกสามคู่ก็คือทางคริสตัลพาเลซเจอทางเอฟเวอร์ตันครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วมีทางเซาแธมป์ตันเจอแมนซิตี้เราสี่ทุ่ม แล้วคู่สุดท้ายครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจอทางลิเวอร์พูลครับเวลาตีหนึ่งนะครับก็อันนี้คืออีกสามคู่ที่เหลือครับหลังจากที่ทางเชลซีนะครับของทาง โทมัสทูเคิลนะครับก็เข้าไปรอที่เวมบลีย์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทัพสิงห์บลูนะครับ ค่ำคืนนี้ครับเรามา preview ทีมซิตี้เราครับที่จะเจอกับทางนักบุญครับนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับ เซาแธมป์ตันครับเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพครับหนึ่งสมัยนะครับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับซึ่งเป็นแชมป์ เมเจอร์ระดับเมเจอร์เพียงใบเดียวของทางเซาแธมป์ตันนะครับก็คือแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับ เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพหกสมัยนะครับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ แชมป์ล่าสุดที่ได้แชมป์เอฟครับก็คือปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นฤดูกาลที่เราคว้า แชมป์สามแชมป์ในประเทศนะครับซึ่งทาง และเป็นฤดูกาลที่เราเชือดทางลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มนะครับ มาดูเส้นทางของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับหลังจากที่เข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป๊ปก็คุมทีมลงเล่นในถ้วย เอฟ เอ คัพมาห้าฤดูกาลแล้วนะครับก็ ฤดูกาลแรกครับฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ครับ ซึ่งเป็นปีแรกที่ทางเป๊ปเข้ามาครับก็เป๊ปก็พาทีมนะครับเข้าได้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ก็ตอนนั้นก็ไปแพ้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลของทางอาร์แซงเวนเกอร์ครับ หนึ่งประตูต่อสองครับก็คือเสมอกันในช่วงเวลาปกติครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ช่วงต่อเวลาพิเศษครับเป็นทางอเล็กซิสซานเชสครับมายิงประตูชัยให้กับทางปืนใหญ่ครับในนาทีที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับทำให้ ปีแรกของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับในถ้วย เอฟ เอ ครับก็ มาไกลถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับ ปีที่ สอง ก็ มาแพ้ทางวีแกนครับในรอบห้านะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จนมาถึงฤดูกาลที่ สาม ครับที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับพาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับที่สามารถคว้าแชมป์ เอฟเอคัพใบแรกของตนเองกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คือนัดชิงชนะเลิศครับซิตี้ก็อัดทางวัตฟอร์ดครับโอ้โหถล่มทลายเลย หก ประตูต่อศูนย์ครับวันนั้น ราฮิมสเตอร์ลิงครับสองประตูกาเบรียลเชซุสสองแล้วก็ดาวิดซินบาและทางเควินเดบรอยคนละลูกครับถือว่าเป็นการ ปิดฉากฤดูกาลสุดท้ายของทางเวมซองคอมพานีด้วยครับในฤดูกาลนี้ที่ พาซิตี้เราคว้าแชมป์เอฟเอคัพแล้วก็เป็นแชมป์ ไปที่สามในหนึ่งฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนอีกสองฤดูกาลต่อมาคือฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับก็ มาแพ้ทางอาร์เซนอลอีกแล้วครับในรอบรองชนะเลิศนะครับศูนย์ประตูต่อสองครับ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็คือทางมิเกลอาร์เตต้านะครับที่เคยเป็นผู้ช่วยของทางเป๊ปก็ย้ายไปคุมทีมอาร์เซนอลครับแล้วก็สามารถ มาหักล้างเจ้านายเก่าได้ครับก็พาทีมอาร์เซนอลชนะซิตี้สองประตูต่อศูนย์ครับโดยได้สองประตูจากทางปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับก็ฤดูกาลนั้นอาร์เซนอลก็ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงแล้วก็เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วครับซิตี้ก็มาถึงรอบรองได้เช่นกันครับแล้วก็แพ้ทีมจากลอนดอนอีกแล้วนะครับคือทางเชลซีครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งวันนั้นหากจำกันได้ก็คือฤดูกาลที่แล้วที่ทางฮาคิมซีเยคครับยิงประตูชัยกับทางเชลซีนะครับก็พาเชลซีเข้าสู่รอบชิงแต่ก็ไปแพ้ทาง เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ในรอบชิงครับสำหรับเชลซี ก็คือปีที่แล้วครับเราก็เจอเชลซีมาโอ้โหตั้งถ้วยพรีเมียร์ลีกเจอมาอ่าพรีเมียร์ลีกเจอมาสองนัดแล้วก็มาเจอในเอฟคัพรอบรองแล้วก็ไปเจอรอบชิง อ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็คือ ในช่วงตอนนั้นครับแมนซิตี้เจอทางเชลซีติดติดกันคือสามนัดนะครับแล้วก็ซิตี้ก็คือแพ้หมดเลยครับทั้งพรีเมียร์ลีกเอฟคัพแล้วก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็คือเป็นปีที่ทางซิตี้เราครับแพ้ทางเชลซีอย่างแรงเลยนะครับโอ้โห ครับอันนี้ก็คือผลงานของทางเป๊ปกัวร์ดิโอลาครับที่เข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่หกครับที่ทางเป๊ปคุมทีมลงเล่นใน เอฟ เอ คัพนะครับ คราวนี้ครับมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยนะครับทาง ลูกทีมของทางลาสฮัสเซนฮุตเทิลครับก็มีปัญหาอยู่สองจุดครับก็คือทางเรียนโก้ครับกองหลังชาวบราซิเลียนครับก็ ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับเจ็บนะครับรวมถึงทางอเล็กแม็กที่นะที่เป็นผู้รักษาประตูมีสองคนเท่านั้นนะครับที่ไม่พร้อมที่จะลงเล่นให้กับทางเซาแธมป์ตันครับ อย่างนาธานเทล่า อาร์มันโดโบยานะครับพวกนี้ก็กลับมาซ้อมกับทีมได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็น่าจะพร้อมลงสนามกับทางนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแม้ว่าจะได้รับข่าวดีหลังจากที่ทางรูเบนดิอาสครับก็มีภาพหลุดออกมาว่ากลับมาซ้อมแบบเดี่ยวๆได้แล้วนะครับแต่ก็เป๊ปก็บอกว่าก็คืออาการของทางรูเบนดิอาสก็ดีขึ้นดีขึ้นมากแล้วนะแต่ทางแพทย์เขาก็ยังบอกให้ต้องระมัดระวังนะครับก็อย่าเพิ่งรีบกลับมานะครับก็ค่อยๆนะครับค่อยๆฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับรอให้กลับมาฟิตแล้วก็กลับมาดีที่สุดครับแล้วก็ค่อยกลับมาลงเล่นก็ได้นะครับสำหรับทางรูเบนดิอาสนะครับก็หวังว่าทางรูเบนดิอาสนะครับก็จะสามารถกลับมาทันก่อนเกมที่จะเจอทางแอตเลติโกมาดริดครับที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนรายอื่นๆครับก็ไม่มีปัญหาครับทุกคนก็พร้อมที่จะลงเป็นตัวเลือกกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาทั้งหมดเลยนะครับ มาดูที่อ่าสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับเซาท์แฮมป์ตันครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูครับน่าจะใช้นะครับอ่าผู้รักษาผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งอย่างวิลลี่กาบาเยโร่ครับก็ไม่ดาวรุ่งครับนี่คือตัวเก่าครับที่เคยอยู่ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับที่เคยคว้าแชมป์ อ่าหลายใบกับซิตี้มาแล้วก็ไปอยู่กับเชลซีแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับทางวิลลี่กาบาเยโร่ครับแบ็คขวาครับเป็นทางไคลวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็คซ้ายเป็นเปโรนะครับคู่เซนเตอร์เป็นทางซาลิซูนะครับจับคู่กับทางสเตเฟนนะครับ สองมิดฟิลด์ครับเป็นทางเดียโรจับคู่กับทาง เจมส์วอร์ดพาวนะครับทิโอวาคอร์ดครับปีกขวาแล้วก็เดเจโปปีกซ้ายนะครับสองตัวรุกครับเป็นทางเชอดัมจับคู่กับทางอดัมอาร์มสตรองครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูครับโอ้โหใน WhoScored ครับให้ไปทางเอเดซอนนะครับไม่รู้ว่าทางแซ็กซ์เฟนจะได้รับโอกาสหรือไม่นะครับแบ็คขวาไคลวอลเกอร์แบ็คซ้ายซินเชนโก้ครับเซนเตอร์แบ็คครับเป็นทางจอห์นสโตนกับทางนาธานอาเก้ครับสามมิดฟิลด์ครับเควินเดอบรอยเฟร์นันโยและอิลคายกุนโดกันนะครับ สามตัวรุกครับริยาดมาเรส อ่ากราเบียลเจซุสแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับนี่ก็คืออ่าสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับ สำหรับเฮดเฮดการเจอกันใน เอฟ เอ คัพของทั้งคู่ครับก็เจอกันสาม ครั้งนะครับทางเซาแธมป์ตันก็ชนะได้หนึ่งครับซิตี้ชนะสองก็เซาแธมป์ตันยิงได้หกลูกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงได้เก้าลูกครับต้องบอกว่าสามแมตช์ยิงกันสิบห้าลูกครับถือว่าใน เอฟ เอ คัพก็ถือว่ายิงกันแหลกลานในกันทีเดียวนะครับ มาดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆกันหน่อยครับหกนัดหลังสุดในบ้านของทางเซาแธมป์ตันครับที่เจอกับซิตี้นะครับก็แพ้สี่ครับชนะหนึ่งและเสมอหนึ่งครับ ซิตี้ครับยิงได้สิบครับเสียสามลูกนะครับหมายความว่า หก นัดในบ้านหลังสุดที่ เซาแธมป์ตันที่เจอทางซิตี้นะครับก็ถือว่าเซาแธมป์ตันผลงานไม่ค่อยดีนะครับ สี่นัดหลังสุดครับซิตี้ไม่แพ้นักบุญครับชนะสองเสมอสองนะครับโอ้โหแม้ว่าในพรีเมียร์ลีกสองเกมที่เราเจอทางเซาแธมป์ตันครับแม้ว่าจะเสมอสองนัดแต่ทางตันก็ยังเอาชนะซิตี้ไม่ได้นะครับสี่นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ นัดสุดท้ายที่ทางเซาแธมป์ตันครับชนะซิตี้ได้ที่เซนต์แมรี่ก็คือห้ากรกฎาคมปีสองพันยี่สิบนะครับก็วันนั้นครับก็เซาแธมป์ตันก็เปิดบ้านชนะซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ได้ประตูจากกองหน้าที่เล่นยังเล่นอยู่ก็คือทางเชอาดัมนะครับ เซาแธมป์ตันครับแพ้สามนัดติดต่อกันครับในพรีเมียร์ลีกครับก็คือสามนัดล่าสุดครับที่ทางเซาแธมป์ตันแพ้คือมีแพ้ทางวัตฟอร์ดหนึ่งประตูต่อสองแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งสองแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ โอ้นี่ สองนัดครับแพ้ในบ้านสองนัดแล้วก็ แพ้ อ่านอกเกมเยือนอีกหนึ่งนัดนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยิงประตูไม่ได้มาสองนัดติดต่อกันนะครับก็คือทางอ่าก็คือเสมอกับคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เสมอทางสปอร์ติ้งลิสบอนในแชมเปี้ยนลีกครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสองนัดซิตี้ยิงไม่ได้เลยนะครับถือว่า เป็นเกิดอะไรขึ้นครับที่ ซิตี้นะครับทำประตูคู่แข่งไม่ได้สองนัดติดนะครับถือว่าโอ้โห ก่อนหน้านี้ครับยิงได้ทุกเกมนะครับเกือบทุกเกมนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่แพ้เกมเยือนมาแล้วสิบนัดติดต่อกันนะครับ ชนะแปดเสมอสองนะครับ โอ้หมายความว่าถือว่ามีสถิติที่ดีนะครับในการเล่นเป็น ทีมเยือนนะครับสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ อันนี้คือเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ครับซิตี้ก็ยังมีลุ้นครับทั้งสามแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ ครับแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกก็คือลีกเรานำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็เข้า รอบแปดทีมสุดท้ายครับและจับสลากครับเจอทางแอตเลติโกมาดริดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานหนักเลยทีเดียวครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพครับก็คือเจอเซาแธมป์ตันแล้วตอนนี้ครับมีเชลซีที่เข้าเข้าไปอยู่ในรอบรองรอแล้วนะครับก็ถือว่ายังมีทีมใหญ่สามทีมนะครับที่ยังเป็น ก้านยังเป็นอุปสรรคของทางซิตี้เราครับคือตอนนี้ก็ลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นสี่แชมป์เลยนะครับสำหรับทางหงแดงนะครับ สำหรับแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากที่เจอทางแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนัก งานใหญ่ของทัพเรือใบสีฟ้าแล้วครับก็ถือว่าในช่วงนั้นครับซิตี้ก็จะเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วก็สลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกที่เจอทางลิเวอร์พูลถือว่าโอ้โหนี่เป็นไม่รู้ว่าทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาของเราครับจะจัดตัวผู้เล่นจัดสรรผู้เล่นได้ดีแค่ไหนนะครับในการรับมืออ่าสองทีม ที่เป็นอุปสรรคในการลุ้นแชมป์ทั้งสองรายการของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ วัดใจครับว่าสุดท้ายแล้วฤดูกาลนี้เราจะ ได้แชมป์ รายการไหนบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก สาม แมตช์เลยนะครับที่ถือว่าอันตรายมากครับในการเจอแอตมาดริดถือว่าซิตี้ครับยังไม่เคยเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับในถ้วยยุโรปมาก่อนครับเพราะว่า คือในแชมเปี้ยนลีกครับที่ซิตี้ลงเล่นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเจอเลยครับไม่เคยเจอทางอ่าแอตเลติโกมาดริดส่วนใหญ่ก็เจอทางพวกบาร์เซโลนาพวก เรอัลมาดริดครับหรือว่าทางเซบีย่าครับที่เคยเจอมาก็ถือเป็นครั้งแรกครับที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอทางแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็เคยลงปะมือกับทาง เดียโกซิโมเน่มาแล้วครับก็ในสมัยที่คุมบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับ เอฟ เอ คัพครับก็คิดว่าซิตี้เราก็น่าจะทำได้ครับ ผมคิดว่าซิตี้จะบุกไปเอาชนะทางเซาแธมป์ตันได้สองประตูต่อศูนย์ครับแม้ว่าในช่วงสองนัดก่อนครับที่เจอกันจะทำอะไรเซาแธมป์ตัน ไม่ค่อยได้ครับที่เสมอกันสองนัดครับแน่นอนว่านัดนี้ครับ เจอกันในนัดที่สามของฤดูกาลนะครับที่ซิตี้กับเซาแธมป์ตันเจอกันคิดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเราครับน่าจะแก้เกมได้ดีแล้วก็มองอ่านเกมขาดนะครับสามารถที่จัดการทางเซาแธมป์ตันแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์ได้ครับเชื่อว่าเชื่อในทีมเราอย่างนั้นครับ โอเคครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกัน ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับผม ซิตี้